คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ขุนพลกิเลนผยองจูเนียร์ชุดที่สองนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อจะไปฝึกวิทยายุทธฝึกวิชาของฟุตบอลที่สโมสรแอตเลติโกมาดริดก็ถือว่าเป็นชุดที่สองแล้วนะครับนำทีมในครั้งนี้คือพี่คงนะฮะบุญคงอัครบุตรสตาฟโค้ชของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับน้องๆที่เดินทางไปครั้งนี้นะฮะก็ประกอบไปด้วยสุพร ปีนะกาตาโพ จักรพัฒน์แวมประชา สุริยาสิงห์มุ้ย พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ชัยวัฒน์บูราณ บรรลือทองเกลี้ยง อิทธิกรก่อสร้างนะครับ น้องๆทั้งหมดนี้นะฮะก็จะเดินทางไปฝึกที่สโมสรแอตเลติโกมาดริดในรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ ระยะเวลาในการฝึกของน้องๆนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดฟอร์มเข้าตาสตาฟโค้ชตาหมีแอตเลติโกมาดริดก็อาจจะได้อยู่ยาวๆ แต่ว่าน้องๆชุดนี้นะครับหลายต่อหลายคนนะก็มีเกณฑ์ที่จะขึ้นชุดใหญ่สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราทั้งนั้นเลยละครับ หลายต่อหลายคนเป็นอดีตนักเตะ เจ เอ็ม จี นะฮะ และนี่ครับคือภาพบรรยากาศที่ เป้นะครับผอ.สโมสรและก็พี่การนะครับผู้จัดการทีมนะครับเดินทางมาส่งถึงสนามบินสุวรรณภูมิ และท้ายที่สุดนี้นะครับก็ขอให้น้องๆทั้งหมดโชคดีในการไปฝึกวิทยายุทธที่ประเทศสเปนนำทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาใช้ยังเมืองไทยของเราแล้วถ้าเกิดใครฟอร์มเข้าตาก็ขอให้อยู่แบบยาวๆนะครับทางนี้จะเอาใจช่วยนะครับ
เอ่อ เอส ซี จี เมืองทองจะได้ชอบทำในสิ่งที่เป็นไปได้ยาก เอ่อ impossible is possible ครับสำหรับเรานะครับเราพยายามเราพยายามที่ เอ่อให้สโมสรเรามาถึงณจุดวันนี้ วันที่เรามีพันธมิตรเป็นทีมระดับโลกนะครับ แล้วต้อนรับนักเตะดาวรุ่งของเรานะครับ ไปฝึกซ้อมที่สโมสร เปิดโอกาสให้เขามีเส้นทางไปสู่นักเตะอาชีพ นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า ล็อตแรกเนี่ยไปเป็นกลุ่มแรกนะครับ ได้ทดลองประสบการณ์ชีวิตจริงไปแล้ว ยังคงอยู่ที่นั่น อันนี้ล็อตที่สองอีกเจ็ดคนนะครับในกลุ่มอายุสิบเจ็ดปีนะครับ แล้วเราก็ จะส่งล็อตต่อๆไปอีก และระดับอายุเนี่ยจะลดลงมาอีกนะครับให้อยู่ประมาณ สิบหก สิบห้า สิบสี่ ลงไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่า เส้นทางของเขาเนี่ยจะมีโอกาสดีในการปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยน เพิ่มคุณภาพเรื่องเทคนิค แล้วก็เรียนรู้แท็กติกของสไตล์ฟุตบอลสเปน แล้วก็กลับมาเป็นประโยชน์ให้กับวงการฟุตบอลไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือเป็นทีมชาติ แล้วก็รวมถึงเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ๆที่สนใจฟุตบอลด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราโชคดีกว่านั้น อาจจะมีนักเตะในกลุ่มเยาวชนของเราเนี่ยได้มีโอกาสเล่นที่นู่นนะครับได้มีโอกาสเล่นทีมเยาวชนเขาทีม academy เขาแล้วก้าวไปสู่ทีม B แล้วก็อาจจะลุ้นถึงทีม A ได้ในที่สุด อันนั้นเป็นความหวังอันสูงสุดนะครับขอให้พวกเราแฟนบอลของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็แฟนบอลคนไทยช่วยลุ้นระทึกกับการผจญภัยครั้งใหม่ของพวกเขาด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
สตาฟโค้ชที่ไปชุดที่สองนะครับพี่คงเป็นยังไงบ้างครับเด็กชุดนี้ดูมีความมุ่งมั่นนะฮะ
ครับ ก็ทุกคนผมเขาว่าผมว่าเขารอนานนะครับรอโอกาสแล้วก็รอจังหวะนี้
อืม
แล้วก็ผมว่าความมุ่งมั่นเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เรื่องฝีมือฝีเท้าเนี่ย พวกเขาพร้อมที่จะไปพัฒนานะครับเขามีอยู่แล้วแต่ยังไม่เพียงพอ ผมเชื่อว่าถ้าหากเขาไปแล้วได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกับโค้ชเก่งๆผมเชื่อว่านี่แหละครับขุมกำลังที่ดีในอนาคตของเมืองทองแน่นอน
ครับที่สเปนเนี่ยเป็นแหล่งผลิตประตูชื่อดังเยอะแยะเลยนะครับพี่คงคาดหวังแค่ไหนฮะการไปครั้งนี้
ครับ เออเป็นธรรมดาครับคนเราเมื่อลองลงมือทำอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ได้ไป อยู่กับคนที่เขามีความรู้แล้วก็เก่งกาจในด้านนี้แล้วผมคิดว่าก็คงต้องกอบโกยเอาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับกลับมาเพื่อที่จะช่วยพัฒนาให้กับผู้รักษาประตูบ้านเรา โดยเฉพาะของ เอส จี เมืองทองของเรานะครับ
ครับหวังว่าชุดที่สองนี้จะมีสักหนึ่งคนที่อยู่ยาวๆนะ
ผมคาดหวังงั้นนะครับจากเจ็ดคนแต่ละคนในหัวกะทินั้นนะครับทั้งผู้รักษาประตูนะครับและถึงกองกลางกองหน้านะครับก็ มีแววทั้งนั้นแต่เขาต้องต่อสู้กับ ความเป็นอยู่อากาศแล้วก็ความ ท้าทายความคิดถึงบ้านผมเชื่อว่าต้องมีหนึ่งในเจ็ดนะครับที่น่าจะ ได้อยู่ยาวแล้วก็ไม่แน่อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์เป็นนักเตะฟุตบอลอาชีพในอนาคตก็ได้
เอาหน่อยเสียงนำ เพื่อนล้อมวงอ่ะ
Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now.